อาวุธถาวรเกม wuwa เลือกอันไหนดีกว่ากันสำหรับดาบเล็กใหม่ออฟรองแจกเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานณตอนนี้มีแค่แบรนด์ที่สามารถใช้ได้แต่ว่าก็ดีกว่าดาบโลเวอร์ลมไม่ได้มากเพราะฉะนั้นสำหรับดาบเล็กเปิดดาบเก่า Amulet of Genesis มาจะดีกว่า ดาบใหญ่ใหม่อันนี้ถือว่าแจ่มเลย แจกเป็น crit damage ใช้เป็นแท่ง stat ให้กับตัวละครสาย damage ได้ดี ยิ่งใครที่มี lynae สามารถเปิดดาบนี้เอาไปให้คาคาโร่จิสะหรือว่าลูป้า แล้วใส่เล่นคู่กับ lynae ได้เลย บอกเลยนะว่าแรงมากๆ ดีกว่าดาบใหญ่เก่าแน่นอน ส่วนปืนอันนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าก็แจกเป็น crit damage แถมผลของอาวุธนั้นสามารถใช้ได้กับทุกตัวละครเลย ควรเปิดติด ไอ ดี ไว้มากๆ แต่ว่าถ้าจะเปิดให้กับตัว sup เช่นโมตาฟี่หรือว่าชักโกนาที่เอาไปเล่นคู่กับยูโน่หรือว่าจีหยาน อันนี้เปิดอาวุธเก่า Static Mist มาใช้จะดีกว่านะสำหรับมือใหม่จริงๆแล้วมันดีกว่าของเก่า แต่คนที่จะสามารถใช้ผลของอาวุธเต็มๆได้ ณ ปัจจุบันมีแค่หลิงหยางเท่านั้น ส่วนตัวพอจอไม่ค่อยแนะนำให้เปิดสนับมือของตู้ถาวรเท่าไหร่ ทั้งของใหม่ของเก่าเลย ยกเว้นแต่ว่าพี่ลุคเฮอร์เซนจะเป็นตัวละครที่เล่นเกี่ยวกับการโจมตีปกติ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงสนับมือใหม่ก็น่าเปิดมาใช้งานอยู่ ส่วน Rectifier อันนี้ไม่ดีทั้งของใหม่ของเก่าเลยสำหรับสาย sup เอาสีดาว Variation ไปใช้งานดีกว่า ส่วนสาย ดี พี เอส ก็ไปรอเปิดประจำตัวเอา หรือว่าถ้าอยากเปิดให้คุ้ม คือเปิดมาแล้วสามารถใช้ได้กับหลายตัวละคร รอเปิดประจำตัวของหยินหลินมาก็ได้สรุปแล้วพอจอแนะนำให้เปิดเก็บไว้ตามนี้ ส่วนว่าจะเปิดอันไหนก่อนอันไหนหลัง ก็ขึ้นอยู่กับตัวทุกคนเองนั่นแหละ ว่า plan จะเล่นตัวละครไหน แล้วตัวละครนั้นเนี่ยใช้อาวุธอะไร ก็เลือกเปิดตามนั้นได้เลย